สวัสดีค่ะ พบกับปรารถนามีวิชาหรือว่าดีเจครีมมี่นะคะ แล้ววันนี้นะคะมี่จะพาคุณไปพบกับบุคคลที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในระดับโลกกันเลยทีเดียว อยู่ที่แห่งนี้เลย ค่ายมวยสามารถพยัคฆ์อรุณค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะสถานที่ค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของโรงยิมแห่งนี้นะคะชมกันเลย สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ เพชรฆาตหน้าหยกรูปหล่อสุขภาพดีก็คนไทยที่มากความสามารถนอกเหนือจากการเป็นนักมวยยังเป็นทั้งนักแสดง
ครับ ครับ
และยังเป็นทั้งนักร้อง
ครับ เชิญเลยครับ
ค่ะ ว้าว
ฟิตเนสมีอันนี้เราก็เพิ่มอันนี้มาใหม่ไอปีหน้าผา
แล้วก็นักมวยที่มีชื่อเสียงถ้ามาในปัจจุบันที่แบบว่าเป็นลูกศิษย์ของพี่สามารถมีใครกันบ้างคะ
ก็ของผมรุ่นแรกๆก็จะมีพวกเจริญพรเนี่ยก็เป็นแชมป์ประเทศไทยเป็นแชมป์อ้อมน้อยมีศักดิ์สงครามแชมป์มวยรอบ 6-7 รอบแชมป์อ้อมน้อยด้วย
ว้าว สุขภาพดีแบบนี้นะคะ มีเคล็ดลับอะไรยังไง เดี๋ยวเราไปชมในช่วงหน้านะคะ ว่าพี่สามารถเนี่ยเขามีเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพยังไงที่เราอุบอิบไว้เมื่อก่อนหน้านี้ ไปชมกันเลยค่ะ สักครู่เดียว เคยได้ยินว่าพี่สามารถเนี่ยก็มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพเช่นเดียวกัน
ก็มีปัญหาเรื่องหัวเข่า
ค่ะ
เพราะสมัยเราเป็นนักมวยเนี่ยคือเราฝึกหนักก็จนมีเพื่อนเขาแนะนำให้เรามารู้จักตัวเนี้ยฮะ
อ๋อนี่ฉีกเลยดีโมเน่อ๋อฉีกเลย
ดีบูเน่เนี่ย ฮะอันเนี้ยเราก็กินฮะเราก็เริ่มลองกินดู
รู้สึกว่าความเสียวความเจ็บแป๊บๆหรือมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กตลอดเวลานะคะ ก็คือหมดไป
ตอนนี้ก็เริ่มไม่ค่อยได้ยินละ
เห็นผลแบบว่าชัดเจนจริงๆเนี่ยเมื่อไหร่คะนานไหม
ผมว่า2 อาทิตย์ขึ้นนะ
อยากมีสุขภาพที่ดีแบบนี้นะคะ ไม่ยากเลยดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้อย่าปล่อยเวลาให้ล่วงเลย จนไม่สามารถที่จะเยียวยาหรือว่าแก้ไขได้ทันท่วงทีนะคะ อยากมีสุขภาพดีต้องรีบโทรติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่อยู่ตรงด้านล่างนี้นะคะ รวมไปถึงตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ อยากสุขภาพดี อยากไม่มีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับข้อเข่าเสื่อม กระดูกต่างๆนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลย วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับพี่สามารถพยัคฆ์อรุณด้วยนะคะเพชรฆาตนายกขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ในช่วงปีพุทธศักราช 2543 ถึง 2553 องค์การอนามัยโลก WHO ได้กำหนดให้เป็นทศวรรษโรคกระดูกและข้อ ผู้ป่วยด้วยโรคดังกล่าว อายุเฉลี่ยอยู่ที่ 40-60 ปี มีสถิติผู้ป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมถึง 50% ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม โดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลาม ถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่า และมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟเพรเดนจากประเทศสหรัฐอเมริกา พบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้น สามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อน รวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์ โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อ มักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้น และปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในชีวิตประจำวัน เราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extract ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ e ีในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกาย รวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบ ด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น จากการสำรวจในประเทศไทย ประชากรจำนวนถึง 10 ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพรุน โดย 80% เป็นเพศหญิง ประชากรอีก 34 ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบาง โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์โรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุน โรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน นิ้วล็อก อาการปวดเมื่อยตามข้อ ผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา อาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานาน ผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอ คือ 1,000 ถึง 1,500 มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา